ข้อความจากสภากาแลกติก เรื่องคุณเป็นปรมาจารย์แห่งสวรรค์หรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างหรือไม่ เคล็ดลับเพื่อให้แน่ใจว่าคุณกำลังใช้พรสวรรค์และความสามารถของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญปรมาจารย์สวรรค์หรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างหรือไม่ หากคุณเปิดใจและเคลียร์ความคิดของคุณ คุณควรจะสามารถบอกได้โดยสัญชาตญาณว่าคุณเป็นปรมาจารย์สวรรค์หรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ตามชื่อที่สื่อถึง ปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ คือผู้ที่ถูกยกขึ้นจากระนาบโลก โดยปกติแล้วจะเกิดจากความดีบางอย่าง พวกเขามักจะถูกทำเครื่องหมายด้วยความสามารถพิเศษที่พวกเขาสามารถใช้เพื่อช่วยเหลือคนรอบข้างที่ยังคงอยู่บนโลก การเล่นมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นกระบวนการที่สามารถเกิดขึ้นได้กับบุคคลใดก็ตาม ณ จุดใดจุดหนึ่งของในชีวิตของพวกเขา หากพวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนทางโลกทั้งหมดแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบุคคลนั้นจะกลายเป็นปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาลอยขึ้นไปไกลแค่ไหน พวกเขาอาจเป็นหนึ่งของสิ่งมีชีวิตหรือว่าในสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นๆ เช่น เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือว่าเป็นเทวดาก็ได้ สิ่งมีชีวิตที่สว่าง เป็นสิ่งมีชีวิตอีกประเภทหนึ่งที่มีระดับต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับพวกพวกเขา รูปแบบพื้นฐานที่เรียก ที่สุดที่เรียกกันว่าเมล็ดพันธุ์ดาวสตาซิส ซึ่งหมายถึงใครก็ตามที่วิญญาณมีต้นกำเนิดในอวกาศ และถูกส่งมายังโลกเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ จนกระทั่งวิญญาณเหล่านี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของพวกเขา จึงอาจกลายเป็นที่รู้จักในฐานะสิ่งมีชีวิตที่สว่างไสวในช่วงชีวิตนี้ หมายเหตุก็คือเพียงเพราะคุณเป็นแสงสว่างในชีวิตเดียวไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นอีกคนหนึ่งโดยอัตโนมัติในชาติต่อๆไป กระบวนการนี้หมุนรอบของการทำงานด้านกรรมจากชาติก่อน เพื่อให้เหลือเหลือเพียงความรักที่บริสุทธิ์และเชื่อมโยงกับคุณกลับไปยังแหล่งพลังงาน หรือแหล่งพระผู้สร้าง เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นร่างกายที่เบาแสงหรือแสงเบาสามารถเปิดใช้งานได้อย่างเต็มที่ และจะยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆบนเส้นทางสู่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ จนกว่าจะถึงระดับถัดไป เหนือสิ่งอื่นใดก็คือจุดที่เราเห็นการเพิ่มความสั่นสะเทือน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายและจุดหมายปลายทางของเรา แต่ก็ไม่เป็นไรที่จะแบ่งปันแสงสว่างของคุณ หากคุณเป็นปรมาจารย์หรือสิ่งมีชีวิตที่สว่างไสว เป็นเรื่องปกติที่จะมีของกำนัลและพรสวรรค์ที่มาจากแหล่งสวรรค์ของคุณ คุณอาจคิดว่าความสามารถพิเศษเหล่านี้มีไว้สำหรับคุณเท่านั้น แต่ความจริงก็คือการแบ่งปันความสามารถเหล่านี้กับผู้อื่นสามารถเติมเต็มได้มากสำหรับคุณทั้งคู่ เมื่อเราสามารถแบ่งปันแสงที่เป็นเอกลักษณ์ของเรากับคนอื่นได้ เราจะขยายความรู้สึกของตนเองและของผู้อื่น มีหลายวิธีที่คุณสามารถแบ่งปันความสว่างของคุณ ไม่ว่าจะผ่านการสื่อสารส่วนตัวหรือการแบ่งปันความคิดบนโซเชียลมีเดีย แต่วิธีหนึ่งที่ฉันชอบแบ่งปันความสดใส ก็คือการส่งพลังงานบวกออกไปสู่โลกบนโซเชียลมีเดีย นี่เป็นวิธีที่สนุก สำหรับฉันในการเขียน เพราะว่าใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง และคนที่สอดคล้องกับสิ่งที่ฉันพูดจะสนใจโพสต์เหล่านั้นโดยธรรมชาติ ถ้าไม่ใช่ในทันทีแต่บางครั้งในอนาคต พวกเขาต้องการคำเหล่านั้นมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีผู้อื่นหรือว่าคนอื่นที่ต้องการความเมตตาอยู่เสมอ ทำไมไม่ทำทั้งสองอย่างล่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกดีที่รู้ว่าอาจมีคนอ่านเนื้อหาของฉัน ที่ต้องการความรู้สึกดีๆ ส่งมาให้พวกเขา และถ้ายังไม่ดังก้อง ไม่นานก็คงพอ ให้แสงของคุณเปล่งประกายเจิดจ้า สิ่งที่แปลกก็คือเราทุกคนต่างมีของขวัญพิเศษของตัวเองที่จะบริจาคและเรามักจะลืมไปว่าสิ่งที่เราได้ให้ในชีวิตไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเราเองเท่านั้น แต่เพื่อผู้อื่นด้วย ในฐานะที่เป็นปรมาจารย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องทำให้แสงของคุณส่องแสงเจิดจ้าในการทำเช่นนั้น คุณต้องแน่ใจว่าของขวัญที่คุณถือและใช้งานนั้นไม่ได้ถูกคนรอบข้างหลีลง และคุณจะพบว่าคำแนะนำต่อไปนี้มีประโยชน์เมื่อคุณตระหนักถึงเจตนาร้ายของผู้อื่นหรือว่าคนรอบตัวของคุณ หากใครบางคนเขามีเจตนาเชิงลบต่อคุณ อาจหมายถึงว่าพวกเขากำลังกลัวความสามารถหรือว่าอิทธิพลของคุณที่จะนำความสว่างมาสู่โลก บางทีพวกเขาไม่ต้องการให้คนอื่นรู้เกี่ยวกับพวกเขาหรือว่าตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพวกเขามากขึ้นบางทีพวกเขาไม่ต้องการให้คนอื่นช่วยเหลือพวกเขาในชีวิตหรือว่าทำให้สนุกสนาน บางทีพวกเขาอาจไม่ต้องการคนที่กลัวพวกเขาในชีวิต บางทีพวกเขาอาจคิดว่าตนดีกว่าคนอื่นและต้องการให้คนอื่นรู้และเชื่อในสิ่งนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือหากมีใครที่มีเจตนาร้ายต่อคุณ อาจเป็นเพราะแสงของคุณส่องจ้าเกินไป ซึ่งทำให้พวกเขาหวาดกลัวในระดับหนึ่ง อย่าปล่อยให้คนอื่นหรี่แสงลงด้วยการโกหกว่าคุณเก่งแค่ไหน หากใครก็ตามที่ล้อเลียนคุณหรือว่าพยายามเยาะเย้ยคุณว่าเป็นปรมาจารย์สวรรค์หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างนั้น ยอดเยี่ยมและยอดเยี่ยมเพียงใด ก็มีโอกาสที่ดีเพราะพวกเขาอิจฉาแสงที่ส่องมาจากบุคคลเช่นนั้น ให้คุณถามพวกเขาว่าใครมาพูดใส่ฉันและเยาะเย้ยความเชื่อมั่นของฉัน แต่มันก็ไม่เป็นไรที่จะมีความเห็นอกเห็นใจต่อตัวเอง ในฐานะผู้เห็นอกเห็นใจ คนทำงานแสง Lightworkers และผู้รักษาเรามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เรามักจะลืมแสดงความเห็นอกเห็นใจแบบเดียวกันนี้กับตนเอง การเห็นอกเห็นใจตนเองนั้นเป็นของขวัญที่เราสามารถให้ตนเองได้ทุกวัน เมื่อคุณรู้สึกแย่หรือว่าไม่พอใจกับตัวเอง ให้จำไว้ว่าคุณมีความเห็นอกเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับที่คุณอาจจะอยู่ในตอนนี้ คุณยังเป็นหนึ่งในนั้น การแสดงความเห็นอกเห็นใจตนเอง เป็นสัญญาณของความเข้มแข็งและแสดงสติปัญญาของคุณ นอกจากนี้ยังเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องในการระบุและแยกส่วนออกจากความคิดที่เป็นอัตตาของคุณ อย่าเอาแต่เรื่องส่วนตัว การใช้ของขวัญอย่างฉลาดเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณได้ใช้ความสามารถของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณมีภาระผูกพันทางศีลธรรมในการแบ่งปันแสงสว่างที่วิเศษสวยงามและตระหนักกะตระและตระการตากับโลก ด้วยการแสดงความสามารถของคุณ และผ่านทางโซเชียลมีเดีย ผ่านบัญชีที่ไม่ระบุตัวตนเท่านั้น คุณกำลังทำให้ผู้อื่นเข้าถึงความถี่ที่สูงขึ้น เพื่อเข้าไปค้นหาเวทมนต์ด้วยตัวเอง คุณมาที่นี่ในฐานะอาจารย์หรือว่าปรมาจารย์ คุณได้สิ่งนี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day